สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง รังสิมันต์โยนเพื่อไทยเคลียร์มวลชนเอง หากดันสู่รัฐบาลไร้ก้าวไกลกลายเป็นขั้วไฮบริด เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม นายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีแนวทางการโหวตนายกรัฐมนตรี หลังนายวันมูฮัมหมัดนอวทา ประธานรัฐสภา เรียกประชุมรัฐสภาในวันที่ สี่ สิงหาคม เพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีว่า ยังไม่ได้มีการพูดคุยกัน ต้องรอการประชุมพรรคสัปดาห์หน้า และหลังจากที่ยกเลิกประชุม แปด พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล ก็ยังไม่ได้มีการหารือกันใหม่ นายรังสิมันต์กล่าวว่า ส่วนกระแสข่าวที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า เดินทางไปพบนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เพื่อขอเจรจาและพรรคก้าวไกลยอมถอยเป็นฝ่ายค้านนั้น นายธนาธรไม่ได้มีตำแหน่งในพรรคก้าวไกล ไม่สามารถตอบได้ และในส่วนของพรรคต้องรอพรรคเพื่อไทยว่าจะมาคุยกับเราอย่างไร นายรังสิมันต์กล่าวต่อว่า แนวโน้มที่พรรคก้าวไกลจะไปเป็นฝ่ายค้านนั้น เชื่อว่าหลายคนพยายามประเมิน แต่ยังไม่มีข้อเท็จจริงปรากฏ จึงยังไม่สามารถสรุปได้ แต่ยอมรับว่าเกิดการตั้งคำถามว่าการจับขั้วตั้งรัฐบาลต้องเกิดจากสองส่วนคือ อุดมการณ์ ความคิด ความเชื่อ ที่พรรคก้าวไกลยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย รวมถึงแนวทางการทำงานที่มองว่าพรรคขั้วรัฐบาลเดิมไม่ได้มีแนวทางเดียวกัน หากจะมีการจับขั้วตั้งรัฐบาลที่ไม่มีพรรคก้าวไกล ต้องถามพรรคเพื่อไทย มีอุดมการณ์ ความเชื่อตรงกับพรรคขั้วรัฐบาลเดิม มากกว่าตรงกับพรรคก้าวไกล และต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจ หากมีเหตุการณ์ลักษณะนั้นเกิดขึ้น เมื่อถามว่าการเตรียมเดินทางกลับไทยของนายทักษิณจะมีผลต่อการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ นายรังสิมันต์กล่าวว่าไม่ทราบ เพราะไม่เคยอยู่ในพรรค แต่ก็ยอมรับว่าช่วงนี้บรรยากาศการเมืองค่อนข้างประหลาด เพราะตนเองก็ถูกโจมตีทางการเมืองอย่างไม่น่าเชื่อเช่น เรื่องบัญชีทรัพย์สินที่ไม่เคยมีการทุจริตใช้ชีวิตปกติตามปุถุชนทั่วไป ยังมีการกล่าวอ้างว่าต้องไปรับงานปารีสฝรั่งเศส ขอถามว่าการรับงานมีที่ไหนที่ยังเป็นหนี้ ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ จะเห็นว่ามีการพยายามขยายประเด็นเหล่านี้มาขยายผล ที่ไม่ได้มีแค่ฝั่ง ไอ โอ แต่มีความพยายามปลุกปั่นทางการเมือง ไม่ทราบว่าทำเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ต้องจับตามองเพราะวันนี้แปลกประหลาดจริง มาถามถึงสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย หากพรรคเพื่อไทยไปจับขั้วตั้งรัฐบาลกับขั้วรัฐบาลเดิม นายรังสิมันต์กล่าวว่าไม่สามารถประเมินได้เพราะการตั้งรัฐบาลครั้งนี้ไม่ใช่แค่ขั้วอำนาจฝ่ายประชาธิปไตย แต่กลายเป็นขั้วไฮบริดกับขั้วประชาธิปไตย จึงต้องประมาณว่าประชาชนจะมีความรู้สึกต่อเหตุการณ์นี้อย่างไร เพราะที่ผ่านมามันไม่เคยมี ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ